สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตาม ป้าวรรณออสเตรเลีย Channel นะคะ วันนี้ป้าวรรณก็อยากจะนำเสนอเรื่องของ อบายมุข5อย่างนะคะ อบายมุข5อย่างนี้ก็คือ ป้าวรรณก็ทันสมัยนะคะ คือมาพูดในวันนี้ก็คืออยากจะพูดเรื่องผีการพนัน แต่จะแนะนำให้ท่านทุกท่านนะคะ ได้รู้จักคำว่าอบายมุข5อย่างนะคะ อบายมุข5อย่างนี้มันมีอะไรบ้างล่ะคะ อบายมุข5อย่างนี้ก็คือ มันเป็นสาเหตุแห่งการ มันเป็นหนทางแห่งการไปสู่นรกนะคะ นรกก็คือความทุกข์กายทุกข์ใจ ความไม่สบายอกสบายใจ ความเป็นทุกข์น่ะนะคะ ก็5อย่างที่จะกล่าวในวันนี้นะก็คือ 1 เที่ยวกลางคืน นะคะ 2 เที่ยวดูการละเล่น 3 เล่นการพนัน 4 คบคนชั่วเป็นมิตร และ5คืออะไร เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการละเล่น เล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร โอ้ มันไม่ครบนี่นะ เอาใหม่ ก็คืออบายมุข5อย่างนี้นะคะ ก็คือ 1 เที่ยวกลางคืน 2 เที่ยวดูการละเล่น 3 เล่นการพนัน 4 คบคนชั่วเป็นมิตร 5 ก็คือดื่มน้ำเมา อันนี้ครบแล้วเนาะ 5 อย่างนะคะ ทีนี้ หัวข้อที่จะยกมาวันนี้ก็คือเรื่องของผีการพนัน นะคะ ตัวเองนี่ก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกันนะคะ คือการพนันนี้มันไม่เลือกใครนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีความโลภ เราก็อยากเล่นการพนัน การพนันมันมีอะไรบ้างล่ะคะ สมัยนี้มันอันตรายยิ่งกว่าเก่า กว่าแต่ก่อนมากเลย เพราะว่าการพนันทุกวันนี้มันมีทั้ง การพนันออนไลน์ ฟุตบอล เกมออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ หรือไม่ก็แม้แต่เกมเนี่ยมันก็มีการที่จะให้เราไปซื้ออะไรต่ออะไร ในเกมนั้นนะคะ ก็เสียเงินเสียทองเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ก็จะเห็นตามข่าวนะ ก็อาจจะมีเด็กที่ขโมยเงินพ่อแม่บัตรพ่อแม่ไปจ่าย อุปกรณ์ในการเล่นเกมนะคะ หลายๆอย่าง อันนี้ป้าวรรณก็ไม่เคยเล่น ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ก็รู้ว่ามันก็เป็นการพนันเหมือนกัน แล้วก็เรื่องหวยเรื่องเบอร์อะไรเงี้ย ก็ติดมากๆ ก็ซื้อมากๆเนี่ย พอไม่มีเงินก็ตามอยู่นั่นแหละ จะเอาตัวนี้ให้ได้ ก็คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องได้ มีความหวัง ก็มันก็เกิดจากความยากจนของเรานี่แหละค่ะ ทำให้เราไม่มีหนทาง เราก็พยายามคิดว่า เราไปซื้อเราไปเล่น มันก็อาจจะมีทางได้ แต่ โปรดได้ทราบเถอะนะคะว่า พวกหวยพวกเบอร์พวกการพนันต่างๆเนี่ยเขามีโปรแกรมเขามีการตั้งไว้เรียบร้อยแล้วโอกาสที่เราจะ เสี่ยงโชคที่เราจะถูกเนี่ยมันก็มีน้อยนะคะ สำหรับคนที่โชคดีจริงๆเขาก็อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนลอตเตอรี่ประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก็อาจจะโชคดีแล้วก็ถูกได้ แต่การที่เราจะถูกเนี่ยมันซื้อครั้งเดียวมันก็ถูกแล้วแหละถ้าเขามีดวงนะคะ แต่ถ้าคนไม่มีดวงอย่างป้าวรรณเนี่ยจะซื้อกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ค่อยจะถูกละค่ะไม่เคยถูกเลย คือ มันมีแค่หนึ่งสมองสองมือสองเท้าเราที่ทำแล้วถึงจะได้เงิน นะคะ ก็เห็นครอบครัวหนึ่งที่เขาซึ่งกำลังเป็นข่าวอยู่เนี่ยที่ว่าได้หย่าขาดจากภรรยาซึ่งเขาก็ติดหนี้ สามีช่วยใช้หนี้ไปเท่าไหร่มันก็ยังไม่หมดก็ยังเจอมีหนี้ตรงนั้นมีหนี้ตรงนี้มีหนี้ตรงนั้นมีหนี้ตรงนี้ไปเรื่อยๆ สามีก็เลย อดทนรนไม่ได้เขาก็เลยหย่าขาดกันไป อันนี้ก็คือ ผลเสียของการพนันนะคะแต่ถ้าเล่นได้มันก็อยู่ไม่นานหรอกค่ะสักวันหนึ่งมันก็ต้องไปอีกดังนั้นก็ไม่แนะนำที่จะให้ ใครไปเล่นการพนันนะคะเมื่อการเล่นการพนันบ่อยๆเข้านะคะมันก็จะติดเขาถึงเรียกว่าผีการพนันเข้าสิง เมื่อผีการพนันเข้าสิงแล้วนะคะคนเราจะทำได้ทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่โมโหร้าย ตั้งแต่ ก่อเหตุฆาตกรรมปล้นจี้ ขโมย ไร้สัจจะเสียสัจจะพูดจากลับกรอก ขาดความเชื่อถือมันทุกอย่างเลยรวมอยู่ในข้อนี้ ดังนั้นก็ไม่อยากจะแนะนำให้ใครนะคะไปเล่นการพนัน หรือไปติดเกมอะไรที่หนักๆนะฮะ ก็ ไม่อยากให้ใครมีความทุกข์นะคะ สำหรับวันนี้ป้าวรรณก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับท่านที่ติดตามป้าวรรณออสเตรเลียนะคะก็ หากว่า พลาดคลิปของป้าวรรณอยากจะติดตามป้าวรรณก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ป้าวรรณด้วยแล้วก็ติดถ้าไม่ทราบว่าจะเจอหาป้าวรรณได้เจอที่ไหนก็ คลิกเข้าไปใน YouTube นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าป้าวรรณออสเตรเลียนะคะป้าวรรณวรรคนิดหนึ่งแล้วก็ออสเตรเลียนะคะก็จะเจอกับป้าวรรณก็จะมีเรื่องอื่นๆที่จะมานำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่มีข้อข้องใจสงสัยหรือว่าคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ พูดคุยติดต่อกับป้าวรรณได้ นะคะสำหรับวันนี้ป้าวรรณขอลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ อย่าได้ติด หนี้การพนันอย่าได้ไปเล่นการพนันจนเป็นผีพนันเข้าสิงนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ